เชื่อไหมชิมไปหลายชิ้นแล้วนะเนี่ย มามามาชิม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  กรอบมาก อร่อยจริงๆค่ะ ไม่ล้างให้สะอาดนะคะ เนื่องจากเราต้องใช้ทั้งเปลือกนะคะ ต้องล้างให้สะอาดเลยเนาะ ประมาณความหนาประมาณสักครึ่งเซนนะคะ มามา นี่เห็นไหมเห็นไหม ของว่างของเรา เพิ่มความอ้วนนะคะมาค่ะ มาหมั่นด้วยกันเนาะ ค่ะ พรจะพามาทำ ของว่างนะคะ พอดี มันมีกล้วยนะคะ มีกล้วยที่เราตัดมานะคะ หวีมันเล็ก ลูกเล็กนะคะ เราก็จะเอามาทำกล้วยทอดนะคะ กล้วยทอดแบบดิบๆ เป็นกล้วยน้ำว้า หรือกล้วยไข่ก็ได้นะคะ ที่เป็นกล้วยดิบเนาะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็แป้งสาลีนะคะ น้ำตาลนะคะ เกลือ เตรียมงาไว้ด้วยไว้โรยนะคะ เหมือนกล้วยแขกอะค่ะ เหมือนกล้วยแขกแต่ว่าเป็นเพียงแต่ว่าเป็นกล้วยดิบนะคะ ทุกคน แช่กล้วยในน้ำเกลือนะคะ ก็ สัก10 กว่านาทีแล้วกล้วยมันมียางนะคะ ต้อง แช่ไว้ในน้ำเกลือเนาะ ผิวไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะล้างสะอาดแล้วนะคะ เราจะผสมแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ แป้งสาลีนะคะ แล้วก็น้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะหวานเกินไปใส่แค่2ช้อนก็พอ ไม่ถึง2ด้วย พอละ
คนทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะคะ
นี่นะคะ ไม่เหลวแล้วก็ไม่ข้นเกินไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นกล้วยนะคะ หั่นกล้วย แล้วก็หั่นเฉียงนะคะ หั่นทั้งเปลือกนะคะ หั่นทั้งเปลือก นี่นะคะ ประมาณความหนาประมาณสัก ครึ่งเซนนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าหนาไปเดี๋ยวมันก็จะ สุกช้าเนาะ ถ้าบางไปก็เดี๋ยวจะไหม้นะคะ ประมาณนี้ แค่นี้นะคะ แล้วก็เอากล้วยเนี่ย ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ลงไปในแป้งเลยเนาะ แค่นี้พอก่อนเดี๋ยวค่อยหั่นต่อนะคะ เดี๋ยวเราก็ทอดพวกนี้ไปก่อน นี่นะคะ คนเลย ให้เราค่อยทอดทีละชิ้นนะคะ พอมันเหลืองนิดนึงแล้วก็คอยกลับนะคะ ต้องคอยกลับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะข้างในมันจะไม่สุกเนาะ นี่นะพอดีกระทะเล็กนะคะ ได้แค่นี้ วางได้แค่นี้ นี่นะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ กรอบมากเลยค่ะ ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะคะ เพราะว่าไฟอ่อนนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สุกไม่ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยดิบ ชิมหลังกล้องนะคะ กรอบมาก ทอดไปชิมไปทุกคน <laughs> อร่อย น่ากินไหมทุกคน กรอบอร่อย กรอบมากเลยกินหลังกล้อง <laughs> กินหลังกล้อง ชิมไปเรื่อยเลยนะคะ หิว มันเลยเนาะ พอละ พักไว้ พักไว้ พักไว้นะคะ ทำให้ดูสองเตาก็พอนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานนะคะ ดำๆเต็มเลยลืมเอาออกนะ โอเคพอละ เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว นี่คือที่ทอดเสร็จแล้วนะคะพรทำให้ดูแค่2เตาพอเนาะ แล้วที่เหลือพรก็จะทอดต่อนะคะได้กิน เพราะว่าแค่นี้มันไม่พอกินนะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้พรลืม <laughs> ใส่งาค่ะทุกคน ขอโทษทีนะคะ เดี๋ยวเวลาไปทำอย่าลืมใส่งานะคะ ดูเตรียมไว้ละ แต่ลืมโรยงานะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคทำน้ำจิ้มนะคะ พรใช้นี่นะคะ น้ำจิ้มไก่นะคะทุกคน น้ำจิ้มไก่เนาะ แต่บางคนเขาอาจจะใช้น้ำจิ้มที่ทำที่จิ้มกับเต้าหู้ทอดก็ได้นะคะ ใครชอบแบบนั้นก็ได้นะ ออกหวานๆเนาะ แต่นี่ควรชอบอะไรที่มันรสจัดนะคะ พรก็จะใส่ นี่ จิ้มไก่ ถั่วป่นนะคะ ถั่วลิสงป่นนะคะ ใส่เยอะเลย ใส่ไป1ช้อน ใส่2ช้อนดีกว่า 2ช้อนดีกว่า หอมมากเลยนะคะ นี่ หอมมาก นี่ แล้วก็งาค่ะ งาขาวคั่วเนาะ นี่ ที่บ้านเราจะมีงาขาวประจำ ใส่ไป1ช้อนไปเลย นี่นะคะ สุขภาพแท้ๆเลยเนี่ย 2ไปเลยดีกว่า ไม่ใช่ ช้อนครึ่งดีกว่า 2ก็เยอะไป ช้อนครึ่งนี่ โอ้ย หอม หอมถั่วลิสงอ่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ ว่าแล้วคุณก็ต้องชิมอีกแล้วอ่ะ ลองชิมนะทุกคน นี่นี่นี่ มามามา ชิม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  แต่ว่าอันนี้ทอดตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะ นี่ตั้งแต่ชิ้นแรกเลย มันไม่ค่อยเกรียมเท่าไหร่ อร่อยมาก กรอบมาก อร่อยจริงๆค่ะ